พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับผม จากทีมทนายดร.กิตติศักดิ์ทนายวิถีพุทธครับผม มาให้ความรู้เกี่ยวกับการค้ำประกันนะครับผม ถ้าท่านจะทำสัญญา ให้กู้ยืมเงินนะครับผม ซึ่งมีลูกหนี้หากลูกหนี้นั้นนะครับผมมีทรัพย์สินไม่เพียงพอหรือเราอาจจะ พิจารณาแล้วว่าลูกหนี้จะไม่สามารถใช้เงินเราได้นะครับผมเราจำเป็นต้องมีผู้ค้ำประกันนะครับผม ซึ่งการค้ำประกันนะครับผม กฎหมายกำหนดว่า ตามประมวลกฎหมายแพ่งนะครับผมมาตราหกร้อยแปดสิบวางหลักกฎหมายว่า อันว่าค้ำประกันนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลภายนอกคนหนึ่งเรียกว่าผู้ค้ำประกันนะครับผม ผูกพันตนต่อเจ้าหนี้คนหนึ่ง เพื่อชำระหนี้ในเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นะครับผม ตามวรรคสองนะครับผม อันว่าสัญญาค้ำประกันนั้น ถ้ามีได้ มีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใดลงลายมือชื่อผู้ค้ำประกันเป็นสำคัญนะครับ ท่านว่าจะฟ้องร้องบังคับคดีหาได้ไหมนะครับผม จากเราแปลตามตัวบทกฎหมายนะครับผมแสดงว่าเจตจำนงของกฎหมายนะครับผมต้องการให้ผู้ค้ำประกันลงลายมือชื่อเป็นสำคัญนะครับผมเพื่อผูกพันตามกฎหมาย แพ่งนะครับผมซึ่งเป็นนิติกรรมสัญญานะครับผม เรามาลองดูคำพิพากษาของศาลฎีกาครับ ซึ่งท่านตัดสินไว้นะครับผม คำพิพากษาของศาลฎีกาที่ สองเก้า เก้าแปดทับสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับผม ศาลท่านตัดสินไว้ไว้ว่าอย่างนี้นะครับผม คดีก่อนโจทก์ฟ้องจำเลยที่สองให้รับผิดตามสัญญาค้ำประกัน ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโดยวินิจฉัยว่า โจทก์ไม่มีหลักฐาน เป็นหนังสือตามมาตราหกร้อยแปดสิบวรรคสองมาแสดงคดีถึงที่สุด เท่ากับ ศาลชั้นต้นได้วินิจฉัยประเด็นแห่งคดีแล้วว่า จำเลยที่สอง ไม่ต้องรับผิดในฐานะผู้ค้ำประกัน ต่อมาโจทก์ฟ้องคดีนี้ให้จำเลยที่สองรับผิดตามสัญญาค้ำประกัน ฉบับเดียว กับที่ฟ้องในคดีก่อน จึงเป็นการขอให้ศาลวินิจฉัยในประเด็นแห่งคดี โดยอาศัยเหตุอย่างเดียวกัน ฟ้องของโจทก์ในคดีนี้จึงเป็นฟ้องซ้ำตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับผมเพราะเหตุนี้นะครับผม ทางทนายความวิถีพุทธของเรานะครับหากท่านให้ใครยืมหรือว่ายืมเงินนะครับผม เราต้องให้ลงลายมือชื่อผู้ค้ำประกันและผู้กู้นะครับผมร่วมการผูกพันตามสัญญาจึงจะนำคดีขึ้นสู่ศาลเพื่อ เรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่เรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมนะครับทางสภาทนายความของพวกเรายินดีให้บริการช่วยเหลือฟรีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณที่บอกต่อ และขอบคุณที่ ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีนะครับผม ผมดวงรัตน์ศรีนวลทนายความ ในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธสวัสดีครับ